สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุลมเข้าสู่พลังงาน ถ้าวันหนึ่งเธอเลิกกับเขา เธอคิดจะกลับมาหาฉันบ้างไหม เคยมีใครที่ผูกคำมั่นสัญญา หรือพูดออกมา เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ คนพูดอาจไม่จำ แต่คนฟังจำจนวันตาย มันอาจจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณรอคอยเขา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณ แต่คนที่โชคชะตานำพามาเนี่ย ความรักอะค่ะ บางที เราอาจจะอยู่ในจุดของการรอใครสักคน เพราะเขาทิ้งคำมั่นสัญญาไว้หรือเปล่า มันมีเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ด้านของความรู้สึกความรักเหนือจินตนาการจริงๆ วันนี้ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ถ้าคุณกำลังอยู่ในภวังค์นี้ อารมณ์และความรู้สึกเหล่านี้หาทางออกไม่ได้ ติดกับดักคำมั่นสัญญา ติดกับดักการรอคอย ติดกับดักกับสิ่งที่เขาให้เอาไว้ คำพูดความหวังใดๆก็ตาม วันนี้เราจะมารู้กันค่ะว่าคุณจะอยู่ต่อ หรือคุณจะ move on ดีนะคะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาเมถุน ชาวลัคนาตุล ชาวลัคนากุม ฟัง random นี้เป็นพลังงาน ถ้า random นี้คือหัวข้อที่คุณตรงดวงเราไปต่อนะเน้นย้ำหัวข้อนะคะ ถ้าวันหนึ่ง เธอเลิกกับเขา เธอคิดจะกลับมาหาฉันบ้างไหมนะ ขออนุญาตหยิบไพ่นะคะ ประตูดวงของคุณ อยากรู้ว่าคุณมีพลังงานของความยึดมั่นในคำพูดนั้น ทั้งๆที่ตอนนี้เขาอาจจะไปมีคนอื่นอยู่ หรือเขาอาจยังไม่ได้เลิกกับใคร แต่เขาให้ความหวังกับเรา พลังงานของคุณนั้นรักเขามากแค่ไหน รอคอยหรือเปล่า หรือไม่ได้รอคอย 3 ใบนี้จะตัวชี้วัดพลังงานของคุณค่ะ ขอดูนะคะจิตใจของคุณหน่อย นี่คือพลังงานจิตใต้สำนึกค่ะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาติดตาม หรือว่าติดตามอยู่แล้ว หรือติดตามใหม่ ก็ถือว่ามาติดตามกันแล้วเป็นกำลังใจ เพราะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวในเรื่องของดวงการงานการเงินการเคลื่อนที่การโยกย้ายของดวงดาวมาทำเป็นคลิปด้วยนะคะเรามาว่ากันนะคะ ในตำแหน่งความรู้สึกของคุณ คุณเหมือนยังมีเกณฑ์ติดต่อกับเขา หรือเขาให้คำมั่นสัญญา หรือเขายังคงแบบ ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับคุณอยู่นะ โอ้จริงๆแล้วณเวลานี้เขาน่าจะมีเกณฑ์ติดต่อพูดคุยกับคุณอยู่นะคะ หรือสื่อสารอะไรเป็นความหวัง เป็นความมั่นใจ เป็นคำมั่นสัญญา หรือจุนเจือ หรืออุปถัมภ์ หรือคุณอุปถัมภ์เขา เขาอุปถัมภ์คุณ แต่ว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเงาค่ะ คำว่าเงาในที่นี้คือคุณกับเขาคบแบบ มีพระจันทร์บดบังนั่นหมายความว่าไม่ใช่ตัวจริงซึ่งกันและกันคุณอาจจะบอกว่าเขาไม่ได้รักภรรยาเขาคุณอาจจะบอกเขาไม่ได้รักแฟนเขาใดๆก็ตามแต่คุณกับเขายังอยู่ในจุดที่เป็นพลังของเงาก็คือเปิดเผยไม่ได้ นะคะยังเป็นพลังงานของความรู้สึกของคนสองคนที่ยังสื่อสารกันอยู่ยังรอคอยกันอยู่แต่พลังงานนี้ไม่สามารถเปิดเผยสื่อสารหรือครอบครองแบบเป็นของเราได้อย่าง ภาคภูมิใจกันแล้วกันขอใช้ความนี้ต่อให้คุณจะรักกันปานกลืนกินแต่คุณยังมีนัยยะบางอย่างมีปมบางอย่างที่คุณทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ขอดูจิตใต้สำนึกของคุณหน่อยนะโอ้โหรักสามเศร้าชัดเจนเลยค่ะ ขนาดเปิดที่หลังใจของคุณคืออะไรจิตใต้สำนึกคือรักสามเศร้าพลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานที่ยังตัดกันไม่ขาดอีลุงตุงนางพลวันคนกลางให้คำมั่นสัญญากับคุณและคนกลางเขาได้ปฏิบัติต่อคนคนนั้นเพื่อจะเลิกมาหาคุณหรือเปล่าเดี๋ยวเราได้รู้กันนะคะ แรนดอมนี้เป็นแรนดอมที่ออกดราม่านะคะอาจจะมีพลังงานของความเป็นจริงที่อาจจะส่งผลต่อสิ่งที่คุณไม่ได้อยากฟังดังนั้นขอให้คุณจิตใจเข้มแข็งค่ะบางครั้งคำตอบแห่งโชคชะตาเนี่ย หรือแรงกระแทกของพลังงานบางอย่างอยากจะให้คุณได้ชัดเจนกับตัวเองคุณมีสิทธิ์ตัดสินใจชีวิตและอนาคตของคุณเองนะคะแรนดอมนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรืออาจจะไม่ใช่เลยก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่โชคชะตานำพามาเพื่อให้ได้คำตอบบางอย่างซึ่งแล้วแต่ดวงจริงๆนะคะบางคนก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตและมันยังคงอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังคงอยู่ในปัจจุบันและมันอาจจะส่งผลในอนาคตบางคนก็อาจจะกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้บางคนก็อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่มันเป็นความรักที่อยู่ในตำแหน่งของ รักซ้อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณนึกถึงราศีของแฟนคุณได้เลยค่ะเพราะเราจะเปิดเผยราศีดูทุกคอมเมนต์นะคะดูทุกการแชร์ของเพื่อนในแต่ละที่ทำแรนดอมคุณจะเห็นว่าทุกคนมีคอมเมนต์ของคำว่าตรงนะคะดังนั้นลองฟังดูนะ คำพยากรณ์นะคะ อย่างที่บอกอย่านำไปเป็นตัวเกณฑ์วัดตัดสินดวงชะตานี่คือประตูดวงรวม ถ้าคุณอยากจะตัดสินหรือว่าอยากจะได้คำแนะนำในเชิงของการดูดวงแนะนำดูดวงส่วนตัวกับผู้ทำนายเนาะ อาจารย์จะมี ID Line ขึ้นอยู่ที่หน้าปก YouTube แล้วก็ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะสามารถดูได้เลย พลังงานของแฟนของคุณนะคะ ที่มีความเด่นชัดนะคะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งของพลังงานราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันใช่แฟนคุณไหมคะแล้วก็ยังมีพลังงานของความเป็น ราศีเมษสิงห์ธนูเข้ามาด้วยดังนั้นถ้าตรงราศีไปต่อให้จบตลอดทั้งคลิปนะคะทีนี้บางคนน่ะไม่รู้ราศีแต่รู้นักษัตรเนาะ นักษัตรที่เชื่อมโยงกับพลังงานในแรนดอมนี้ที่มองเห็นและโดดเด่นมีเกณฑ์สมพงษ์สัมพันธ์คือคนที่เกิดปีฉลูปีมะโรงปีมะแมปีจอปีขาลแล้วก็ปีเถาะค่ะนี่คือพลังงานนักษัตรตรงแค่นักษัตรอย่างเดียวถือว่าใช้ได้ฟังให้จบคลิปแต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นพลังงานชัดเจนมากๆตรงราศีตรงนักษัตรเรามีฐานดวงด้วยตัวเลขที่อาจจะประกบเป็นดวงของเขาได้นะคะเพิ่มเติมเข้ามาอีกเดี๋ยวเราไปดูซิจะเชื่อมโยงได้ไหมนะคะตัวเลขพลังงานนั้นคือตัวเลข6มีตัวเลขเดียวที่มองเห็นค่ะ ขอหลับตาแป๊บหนึ่งนะ เห็นเลขอะไรนะ เลข2เห็นเลข2แต่ไม่ค่อยชัดเนาะแต่เห็นเลข2ดังนั้นถ้าในตำแหน่งของพลังงานของไพ่จะมีเลข6แต่พลังงานของความรู้สึกกับพลังงานแรนดอมนี้สะท้อนออกมาเป็นเลข2จางๆหน่อยนะคะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเกิดวันที่2หรืออาจจะเกิดวันที่6หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวพันกับคำว่าวันจันทร์มีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันศุกร์นะคะหรืออาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่ามิถุนายนนะและมีความเกี่ยวพันกับคำว่ากุมภาพันธ์ด้วยดังนั้นอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาอาจจะเป็นวันที่เขาคบเจอเราเป็นจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีในการคบหาเกี่ยวกับเราตัวเลขเหล่านี้จะปรากฏขึ้นค่ะ หรืออาจจะเป็นวันที่เขาสัญญาว่าจะกลับมาเดือนที่เขาสัญญาว่าจะกลับมาตัวเลข6ตัวเลข2อาจจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวพันกับคุณเป็นตัวเลขลงท้ายอายุที่คบหากับคุณหรือลงท้ายอายุคุณด้วยก็ได้นะคะและยังมีพลังงานเลข6เลข2อาจจะไปปรากฏอยู่ใน4ตัวหลังทะเบียนรถต้องลองเช็คดูนะ บางทีบางคนก็4ตัวหลังทะเบียนรถบางคนไม่ปรากฏแต่ไปปรากฏที่เลขที่บ้านเลขที่คอนโดชั้นที่เขาพักอาศัย3ตัวหลังเบอร์มือถือเลขลงท้ายอายุนะคะหรือบางทีก็อาจจะเป็นตัวเลขวันแต่งงานวันจดทะเบียนวันบอกรักวันบอกเลิกอะไรแบบเนี้ยให้คุณค่อยๆถอยหลังแล้วไปนึกว่ามีเลข6เลข2สัมพันธ์ในดวงของเขาอย่างไรและเลข6เลข2มีความเกี่ยวพันคุณกับเขาอย่างไรซึ่งมันจะอยู่ในพลังงานนี้นะคะ ตรงจริงๆแล้วพลังงานเนี่ยยกให้เป็นตัวเลขกับนักษัตรที่เป็นหลักนะคะส่วนตัวเลขยกให้เป็นราศีกับนักษัตรขอโทษค่ะยกให้เป็นพลังงานราศีกับนักษัตรที่ค่อนข้างมีพลังตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงหรือตรงก็ได้ไม่เป็นไรแต่พลังงานราศีเนี่ยขอให้ตรงด้วยนะคะทีนี้เราไปดูนะคะในตำแหน่งของสิ่งที่เขารู้สึกในเวลานี้ที่อยู่กับคุณเนาะเขามีความคิดเกี่ยวกับคุณแบบย้ำคิดย้ำทำนะคะเป็นพลังงานย้ำคิดย้ำทำและเป็นพลังงานที่รักคุณแต่เขาไม่สามารถกำหนดวันเวลาในการกลับมาหาคุณได้เลย เขายังคงรู้สึกว่าเขายังว่างเปล่าเขาให้คำตอบคุณเพื่อให้คุณสบายใจแต่ถามว่าเมื่อไหร่ เขาก็บอกเร็วๆนี้แหละ2 ปีนะ1 ปีนะแต่ deadline มันไม่ใช่ว่าเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่เขาจะสิ้นสุดกับคนนั้นเพื่ออยู่กับคุณเมื่อไหร่ คุณลองถามซิว่าเขาได้คำตอบแบบไหนคำตอบของเขาจะเป็นคำตอบที่อาจจะให้เป็นตัวเลขมาเป็นจังหวะเดือนมาเป็นอะไรก็มาแต่การปฏิบัติจริงของเขาจริงแท้แค่ไหนพอดูแล้วเขาน่าจะคลาดเคลื่อน นะคะหรือรอการเลิกลาหย่าร้างหรือรอการแบ่งทรัพย์สินหรือรอการเลิกกันแต่ว่าเขาสองคนจะเลิกกันยากเพื่อจะกลับมาหาคุณเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขามีเรื่องของเอกสารสำคัญบางคนก็จะเป็นทะเบียนสมรสบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องเอกสารในการถือครองอะไรร่วมกันหรือธุรกิจที่ทำร่วมกัน เขาก็อาจจะกลับมาหาคุณได้ช้าเพราะเกี่ยวพันกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ ทีนี้ถ้าถามต่อนะคะว่า เขาอะรักคุณหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้ค่ะ เขารักแล้วก็รู้สึกคิดถึงคุณนะแต่เขาอะ ไม่สามารถยกคุณขึ้นมาในตำแหน่งใดๆได้เลย หรือเป็นตัวตนอย่างถือครองแบบเป็นเอกฉันท์คุณเป็นของฉันฉันเป็นของคุณได้เลยเพราะพลังงานของเขาเนี่ยยังไม่ชัดเจนในการเลิกกับทางฝ่ายโน้นและในขณะเดียวกันดวงเขาเป็นดวงจรเขาจะมีเกณฑ์การเดินทางการเจรจาการโยกย้ายมันทำให้พลังงานของการแยกหรือการห่างคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระวังคือเขาเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่คนเราไม่จำเป็นต้องหล่อที่สุดรวยที่สุดแต่เขามีออร่าที่จะดึงดูดพลังงานคนให้เข้ามาพูดคุยกับเขาไม่ขาดสายถามว่าเขาเจ้าชู้ไหม ไม่เจ้าชู้หรอกแต่ปฏิเสธคนยากพูดคุยกับทุกคนได้หมด แฟนคุณคนนี้ จะไปคิดกับคนอื่นอีกไหม มันต้องถามว่าคนอื่นจะคิดอะไรกับเขาแล้วเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนที่ใจอ่อนนะ ดังนั้นถามว่ามีมุมเจ้าชู้ไหมมีมุมเจ้าชู้กุ้มกิ่มอยู่เหมือนกันนะคะถามว่าจะเลิกกับคนรักจะเลิกกับคนนั้นแล้วกลับมาหาฉันไหมเคยคิดจะกลับมาไหมณตอนนี้ พลังงานนั้นเนี่ยยังไม่ได้คิดยังไม่ได้กำหนด deadline ยังไม่ได้ชัดเจนแต่ถามว่าขาดคุณได้ไหมก็ยังไม่อยากให้คุณออกไปจากชีวิตนะ ยังอยากให้คุณกลับเข้ามาอยู่ในพลังงานชีวิตเขาอยู่คืออยากให้คุณอยู่เหมือนเดิมทั้งที่คุณอาจจะไม่สบายใจหรือทุกข์ใจนะคะอย่างน้อยเขารู้สึกว่าถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็ยังกลับมาหาคุณได้นะคะทะเลาะกับแฟนเขายังกลับมาหาคุณได้ดังนั้นพลังงานตรงนี้จึงบอกว่าเขาไม่มี deadline ที่จะกลับมาหาคุณแบบจริงจังหรือถาวรนะ มันจะทำให้คุณค่อนข้างกังวลใจ5ดาบไม่รู้จะทำยังไงมันตกลงที่เรารอคอยนั้นน่ะมันมีค่าไหม ตกลงที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่น่ะมันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยคุณพยายามถามตัวเองแล้วตกลงที่เรารอคอยเขาอยู่มันเป็นการรอเก้อหรือเปล่าเขากำลังให้พลังงานหรือเลี้ยงดูเราด้วยการเงินการทองหรือเราเลี้ยงดูเขาดึงดูดเขาแล้วเขาใช้คำพูดที่เกี่ยวพันเราเอาไว้ให้ยังอยู่ตำแหน่งนี้หรือเปล่าพลังงานที่เป็นพลังงานที่ทรมานใจ ความพังทลายของความรู้สึก การพยายามที่ปกป้องตัวเอง แต่ปกป้องไม่ได้ การพูดคุยผ่านระบบออนไลน์ การพูดคุยผ่านโซเชียล และพลังงานนี้กำลังจะโป๊ะแตกค่ะ ระวังทางความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเขาจะจับได้ เพราะว่าพลังงานนี้กำลังเตรียมโป๊ะแตก โป๊ะแตกทางไหนโซเชียลออนไลน์ค่ะ อาจจะเป็นการพูดคุยกัน insert message หรือ inbox เข้ามานะ อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะฟันธงให้อีกรอบนะ เธอคิดจะกลับมาหาฉันบ้างไหมถ้าคุณโสด พลังงานก็บอกแล้ว ถ้าคุณถามเขาก็กลับค่ะ เขาก็จะตอบเหมือนเดิมว่าเขารักคุณนะคะ อดทนหน่อยนะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีกว่านี้ ฉันเก็บเงินได้มากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะกลับมารักกัน อดทนหน่อยนะ รอสักพักใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เลิก ฉันจะเลิกกับทางนู้นแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาหาคุณ มันเป็นพลังงานโยงใยเหมือนใยแมงมุมอ่ะ มันเหมือนกับว่าผูกใจหัวใจคุณเอาไว้นะคะ แล้วสรุปเขากลับไหม เดวิลค่ะ กิเลสตัณหาราคะ พลังงานนี้นะคะ กลับมา ถามว่ากลับไหมกลับ เพราะยังอยากอยู่กับคุณ กลับไหมกลับ แต่เขาต้องเด็ดขาด ถ้าเขาเด็ดขาดมันจะกลับมาเร็ว แต่ถ้าเขาไม่เด็ดขาดบอกได้เลยว่า เขาก็จะเตลิดไปข้างหน้ากับแสงสีเสียงหรือความรักใหม่ๆ ดังนั้นตรงนี้ล่ะค่ะ คุณจะต้องถามความแน่ชัดแล้วก็ดูว่าเขาตรงไปตรงมากับการคบหาของเราแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเขาพยายาม ไม่ใช่แค่พูด แต่พยายามที่จะกลับมาอยู่กับคุณน่ะ มันถึงจะชัดเจน แต่ณตอนนี้ถามกี่ครั้งใจเขาก็ยังเลือกคุณนะ ยังอยากกลับมา แต่ถามว่าจะเลิกกับทางนู้นมาวันเหมือนที่คุณบอกว่าถ้าวันหนึ่งเธอเลิกกับเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ถ้าเขาเลิกกับทางนู้น มันอยู่กับณเวลานั้นคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเป็นความทุกข์เขาไม่กลับมาหาคุณแน่นอน เพราะเขาเป็นพวกสุขนิยม เขาจะมองหาความรักครั้งต่อไป แต่เขารู้สึกว่าแต่เขาให้ความหวังคุณว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหานะ ยังไงก็ต้องเลิก คบกันไม่ได้ กำลังรอเคลียร์เอกสารนู่นนี่นั่น ยังไงก็เลิก เขายังคงมั่นใจ ยืดอก แล้วก็ยังบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เขาจะกำลังจะยุติความสัมพันธ์น่ะ จะด้วยเหตุและผลใดก็ตาม เขาจะกลับมาหาคุณน่ะ เขาต้อง action เขาต้อง action แต่ถ้าเขาไม่ action นะ ให้รู้เลยว่าโอกาสกลับมายากค่ะไม่ใช่แค่คำพูดที่ action ไม่ใช่คำพูดที่สาดใส่คุณนะ แต่ต้องเป็นการกระทำที่บ่งบอกอย่างชัดเจน ไม่งั้นไม่กลับค่ะ ต่อให้เลิกกับทางนู้นก็ไม่กลับค่ะ อาจารย์มั่นใจได้ไง ก็พลังงานของเขามันมี Devil อ่ะ เขาไม่เด็ดขาดอ่ะ เนี่ย เขาวุ่นวายสับสน ยังมีพลังงานของค่าสังคมคนรอบข้าง ปล่อยให้คุณรอเกี่ยวกับอนาคตนะคะ แล้วก็เวลาที่อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะคุณลองถามเพื่อนคุณว่าเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้ด้วยไหม 10 ดาบเพื่อนคุณกลัวคุณจะรอเก้อด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วบางทีเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นความลับที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ หรือว่ามีคนเห็นคุณความสัมพันธ์ของคุณ แต่ก็จะเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นกลุ่มที่เข้าเป็นเขาเรียกว่าพลังงานฝ่ายเดียวกันกับคุณนั่นแหละ ทีนี้ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันไหม ถ้าเขา take action มีโอกาสกลับ แต่ถ้าเขาไม่ก็คือเตลิดไปต่อ นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง และเขาควรจะทำอะไรอย่างชัดเจน ณ ตอนนี้คือทำอะไรก็ได้ให้คุณสบายใจไม่ใช่แค่พูดนะคะ และถามว่าณเวลานี้เขาจะเลิกกับทางนู้นแล้วยัง ถามอีก ขอถามโชคชะตาหน่อย อย่างนี้ฉันควร move on ไหม ขอใบบนกับใบล่างพอเนาะ โชคชะตามาแล้ว ขอเรียกพลังงานโชคชะตา โชคชะตามาแล้ว โชคชะตาบอกว่า คุณไม่สามารถกำหนดการออกจากชีวิตเขาได้ เพราะว่าคุณไม่สามารถควบคุมความรู้สึกหรือควบคุมความมี พวกควบคุมอะไรได้เลย แล้วคุณก็รู้สึกว่า การอยู่ตรงนี้แม้จะเป็นความทุกข์แต่คุณก็ยังมีเขา การออกไปมันอาจจะทุกข์แล้วเราอาจจะกลับมาไม่ได้เขาอาจจะเปลี่ยนไป คือคุณคิดบวกลบคูณหารสุดท้ายคุณจะยังอยู่เหมือนเดิม คุณจะยังอยู่ที่เดิม และคุณยังอยู่ในพลังงานเดิมก็คืออยู่กับเขานั่นเอง โชคชะตาบอกว่าคุณยังไม่แข็งแรงพอที่จะเป็นฝ่ายเดินออกมา แต่ถ้าคุณแข็งแรงพอแล้วเนี่ย คุณก็จะเป็นคน เป็นตัวของตัวเองแล้วคุณก็จะตัดสินใจ เพราะฉะนั้นแรนดอมเนี้ยจะไม่ตัดสินใจให้คุณ แต่โชคชะตาบอกว่าคุณจะยังอยู่เหมือนเดิม นอกจากคุณจะเข้มแข็งและรักตัวเองแล้วรู้สึกว่าการรอครั้งนี้มันน่าจะสูญเปล่าแล้วแหละ นั่นแหละค่ะ คุณถึงจะลุกขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีการตัดสินใจให้ คุณจะต้องดูหน้างานว่าเขา take action ว่าเขาทำอะไรให้เราได้มั่นใจเท่านั้นเองนะคะ แรนดอมนี้นะคะ เราไม่ได้เป็นบุคคลที่จะไปยื้อแย่งหรือไปทำลายหรือพังครอบครัวใคร แต่คุณแค่ถามว่าถ้าวันหนึ่ง เธอเลิกกับเขาแล้วเธอจะกลับมาหา เธอคิดจะกลับมาหาฉันบ้างไหม นี่แหละค่ะ คือพลังงานคุณไม่ได้ต้องการไปหักล้างหักลบหรือว่าต่อสู้กับใคร แต่คุณแค่ถามกลับกับแฟนของคุณว่า ถ้าวันหนึ่งเลิกกับเขายังคงยืนยันที่จะกลับมาหาคุณไหม คำตอบคือเขาน่ะยืนยันมากลับมาหาคุณ แต่ เขาต้องมีการกระทำที่ชัดเจนค่ะ และไม่ใช่คำพูดว่า เราไม่มีความสุขเราเลิกกันแล้วทางนู้นทางนี้นะห้ามถ้าเขาพูดโจมตีบุคคลอื่นนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เขาก็จะโจมตีคุณได้เหมือนกันในวันที่เขาหมดรักคุณ ดังนั้นมันเป็นเรื่องของเขาที่จะต้องเคลียร์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าทอใครนะคะเพราะว่า วันหนึ่งเราอาจจะถูกเขาตำหนิก็ได้ ในวันที่หมดรักอะไรก็กลายเป็นน้ำเสียไปหมดเลยเนาะจากแบบว่าน้ำหอมกลายเป็นน้ำเสีย นะคะถือว่าเป็นพลังงานที่คุณจะต้องไปลุ้นเอานะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะฝนก็ตกเครื่องบินก็บินผ่านอ่ะจัดเต็มกับคลิปนี้ไปเลยได้ยินไหม ปกติเครื่องบินบินผ่านน้อยมากนะคะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ได้ยินไหมคะ หรือว่าไม่ได้ยิน โอเค ฝากไว้เท่านี้นะคะ แชร์ ปลดล็อก ดวงชะตา กดปุ่ม Super Thanks กดปุ่มขอบคุณได้เลยนะ หรือว่าจะแบ่งปันที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ อย่ากังวลค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆคิดนะคะ อย่าเพิ่งกังวลใดๆ ถ้าผ่านมาเจอ random นี้โชคชะตาบอกแล้ว คุณยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรหรอกนะคะ อย่างน้อยก็อย่างนี้ก็คงยังอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ เป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าความรักจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ